สวัสดีพี่น้องไปสู้คู่ทุกคนนะจ้ามื้อนี้ มาเล่นโคกหนองนาพ่อครูแม่ย่าอีกนะจ๊ะอัปเดตโคกหนองนาเนาะ ตอนนี้แม่ย่าเพิ่นก็ ปลูกบวบจ้ะบักบวบกำลังขึ้นค้างเนาะ สาหร่ายวากาเมะออกดอกเหลืองอลาม เลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งเลี้ยงหอยเลี้ยงกุ้งฝอยจ้ะอัปเดตกุ้งของพริกเนาะ นี่ พริกของแม่ย่า มื้อนี้มากับมิลินดาจ้ะ มาตัดหญ้าให้วัว น้ำเป็นระบบน้ำใดของโซลาร์เซลล์นะจ๊ะ นาทงนี้สิเตรียมลงหว่านข้าวแล้วจ้ะ เลยไม่ได้ปลูกผักแล้วผักอยู่อีกสวนหนึ่ง มาอัปเดตแตงไทยคุณยาย ว้าว เหมือนจะหอมแล้วนะสุกแล้วนะนี่ ว้าว มามามา แตงไทยโคกหนองนา นี่ยังหมดสุกแต่ลูกใหญ่มากเลย อุ้ยดกหลายดกหลายดกมากดกมาก ดกและหอมมาก ปลูกเองกินเอง ว้าวสวยมากเลย โอ้ยเหลืองสื่อลือเหลืองสื่อลือ นี่แหละจ้า โคกหนองนาท่านนาย ท่านนายพันกับยายแตน บ้านเฮาก็สิมีอย่างหลายส่ำนี้เลยจ้า เดี๋ยวตัดหญ้าให้วัวก่อน